ทำอะไรครับแม่ครัว
กินเอง
โอ้ ส้มตำครับ ตำถั่ว ตำถั่ว อื้อหือ ใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัว
สามช้อนสี่ช้อน
สามช้อนสี่ช้อน
กินเยอะร่วงเยอะ
ใส่หลายแซ่บหลายครับ ตำถั่ว ใส่ปลาร้าไหมนี่ ของแท้เลย แท้เลยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผม สวัสดีช่วงค่ำนะครับ
ในไทยหมวกกาโขดนี่ ผักบุ้งไฟแดง
เดี๋ยวนะครับ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับ นานๆ นะครับ จะครัวสักทีนะครับ นี่ครับ ตำถั่วนะครับ ทำท่าเหมือนอร่อยนะครับ ทำดูครับ ดูปากนะครับ เหมือนจะอร่อยนะครับ แต่วัดดวงกันนะครับนี่ ต้องลุ้นนะครับ ตำถั่วนี่ เมนูเด็ดเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกับข้าวด้วยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะครับ วันนี้ตำถั่วแล้วก็มีปลาทอดนะครับ ปลาแห้งนะครับ แล้วก็มีซี่โครงไก่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ชิมอีกนะครับ เป็นยังไงบ้างครับแม่ครัว
อร่อยจนลืม
โอ้ อร่อยจนลืม ครกนี้นะครับ มีเมนูนะครับ ชื่อเมนูก็ตำถั่วนะครับ ตำถั่วลืมผัว เมนูลืมผัวนะครับ ไม่มั่นใจนะครับ ขาดผงนัวหรือเปล่า พอแล้ว มอย สะพุง เขาทำไมกล้อง เดี๋ยวมืด เดี๋ยวอะไรวะ อ๋อ เสร็จแล้วดำ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณแสบน้อยบ้านนานะครับผม สวัสดีครับ ตำถั่วนะครับผม ฝนตกนะครับ เมนูฝนตกวันนี้ตำถั่วนะครับ เป็นตาแซ่บแท้ โอ้ย ยังไม่ทราบเลยครับ แซ่บไม่แซ่บไม่รู้นะวันนี้ แต่เมื่อกี้นี่ใส่ผงนัวไปแล้วนะครับ 2 ช้อนใหญ่ๆ นะครับ
3 10 โล
10 บาทนี่ตำได้สองทีนะครับ หมดนะครับ
เยอะครับ
เขาบอกว่าใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายครับผม สวัสดีครับ เข้ามาแล้วก็ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้จะพาชมบรรยากาศนะครับ กินข้าวนะครับ
อ้าว มีอะไร เอ้ย ไม่ใช่ โอเค ไม่ใช่
ดูกับข้าวก่อนมีอะไรบ้าง นี่ โอ้ ปลาทอด ปลาแห้งนะครับ ปลานี่สั่งมาจากลุ่มแม่น้ำมูลนะครับ ลุ่มแม่น้ำมูลนะครับอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็ซี่โครงไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดภูเก็ตนะครับ
มีไฟเหรอ มาจากภูเก็ต
อันนี้ ปีกไก่ทอดอะไรนี่เขาเรียกอะไรนี่ฮะ
ไก่เขยา
ไก่เขยาป๊อกป๊อกโตไก่เขยาไก่กรุกกรุกนะครับ ไก่เขยานะครับ
ไก่เขยา
เขาเรียกไก่เขยา เขยาตรงไหนนี่ทอดเสร็จก็เอามาคลุกคลิกนะครับ เอา
กล้วย กล้วย
เขยาก็เขยา อันนี้ผัดผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งลงปลาไหล นะครับ มีแค่นี้ครับวันนี้ครับสามอย่างนะครับ เน้นรสจัดจ้านนะครับ เอาด้วยวะ
แต่หมดแล้วเนี่ย
เอ๊ะ เอาดิ่งโบมวง
นอนไปแล้ว
เมื่อยแล้วหิวแล้วนะครับหน้ามืดแล้ว
มาเลย ยาวสี่หกคน
อ๋อได้เนี่ยอยู่กับพื้นได้เนี่ยแต่อุ่นเลยดึงเนี่ย นะครับ มาดะวะเป็นมาดะวะ
ดาวอะไรสด อะไรสดบอกเฟซบุ๊ก
YouTube
อะไรไม่รู้
มือเลยเนาะ
อันนี้เรามีลำไยด้วยนะครับผม
เดี๋ยวหาที่วางกล้องก่อนนะครับ ไม่มี
อยู่เนี่ยมาเลยครับ
ไม่มีขานะครับ ไม่มีขาวางกล้องนะครับ
ไปเอ็มซีน้องยอดไลน์ตัดบุญให้ YouTube
ฮะ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ อะไรพวกนี้ดิ
ไลฟ์สดอะไรไลฟ์ดูอยู่เนาะ ก็ไลฟ์ได้ยาวเนาะไลฟ์สดอะ แล้วแต่จะไลฟ์
ประกัดมาถ่ายรูปประกัด
ได้บุญวะ
ไปกินนม
ข้าวครับ กินข้าวกันกินข้าวกัน
โอ้โหไงเว้ยเรื่องตอนนอนเท้าให้กันเด็ก
งมมกมกมก
รถกูไม่เลย
ไม่เลยมัวเอเวเลีย
เอาเวลา
นะ เอาเวลา
เพื่อเป็นแรงและกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
โอ้จาเอง ปวด
โอ้ย
ไม่โอนอีกเรื่องของทุ่มกันเลยวะ
จุดโอ
ไอ้คนไปเป็นตู้บุกลง
ฮะ
อยู่ไอเดียเลย
วะ เราไม่รู้ ว่ากับเราในสัตว์ป่าเนี่ย จะด่าอะไรวะ
นี่ครับมาทานข้าวครับข้าวสุรินทร์ครับผมข้าวหอมมะลิหอมมากเลยนะครับ ระยะความหอมอยู่ประมาณกิโลหนึ่งครับหุงตรงนี้หอมไปไกลยันกิโลหนึ่งเลย
ต้องมีจอไว้เราไล่สด
ฮะ
ใน YouTube
เอาช้อนเอาจานให้หน่อย
TikTok อะไรดู YouTube อะไรดู Facebook อะไรดู
ง่ายชอบ
ฮะ
อาจารย์ลงมา
ชอบเป็นตัวเมียว
นี่มันจะกินไหม
ไม่ต้องมาอาจารย์ ไอ้จานตะเทิน
เสื้อมา
มาจ้าไปเชิญมาจ้าโหเน่าเหรอ อยู่กันมันกลมดูอยู่
เจ้าชอบ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวยเหรอมันจริง
มาทานข้าวกันนะครับผม นี่ครับ นี่ผักบุ้งนะครับผมนี่ผักบุ้งไฟแดงเมื่อกี้ครับ
โอ้ย
สุดยอดมากครับ
หอกสนุก
ผม
ต้องทายค่อยที่เลยอาจารย์เอาเปิดนี่
ติดแล้วอะไรตาม
จ้า สำคัญไล่สดนะโอ้มา
เฮ้ย
เราเลยได้ไล่ไล่
กระทง
ก็เน่งทำเนี่ยไล่สดเนาะ
เอาดันเลยนะโอ้ ดารามาจากอกลงนะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับกินข้าวก่อนได้9 นาทีแล้วนะครับ